สิบปีแห่งการแต่งงาน มันไม่ยาวนัก แต่ก็ไม่สั้นพอจะลืมว่าครั้งหนึ่ง รักเคยมีอยู่จริง โต๊ะอาหารที่เคยมีเสียงหัวเราะ กลายเป็นความเงียบที่แทบกลืนกินหัวใจของทั้งคู่ ไม่มีใครเริ่มบทสนทนา ไม่มีใครมองตากันนานเกินสามวินาที เหมือนทั้งสองคนแค่อยู่ร่วมบ้าน แต่ไม่ได้อยู่ร่วมใจ มิ้นวางจานข้าวลงตรงหน้าอย่างเงียบงัน ฝุ่นยิ้มบางๆ แต่ในแววตาไม่มีประกายแบบเดิม วันนี้กลับดึกอีกเหรอ
งานเยอะนิดนึง
ทุกวันเลยนะ
ถ้าไม่ทำก็ไม่มีเงินใช้
แค่มีกี่คำ มันก็เหมือนมีบางอย่างขาดไปอีกหนึ่งชิ้น มินไม่พูดอะไรต่อ เธอลุกขึ้นเก็บจานที่ยังไม่ได้แตะ ฝุ่นมองตามแต่ไม่เอ่ยห้าม
จะไปไหน
ห้องนอน
ยังไม่ได้กินข้าว
ไม่หิว เสียงประตูห้องนอนปิดเบาๆ แต่สะเทือนใจเกินบรรยาย ในคืนเดียวกันนั้น ฝุ่นนั่งอยู่ในห้องทำงาน เปิดแฟ้มเอกสารแต่ไม่ได้อ่าน เขาเพียงจ้องรูปถ่ายวันแต่งงานที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ รูปที่มีทั้งรอยยิ้มและแววตาที่เต็มไปด้วยคำว่า เริ่มต้น แต่มันกลายเป็นสิ่งเตือนใจว่า ตอนนี้ทุกอย่างกำลังสิ้นสุด
เราไปไกลกันขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ในอีกห้องหนึ่ง มิ้นนอนมองเพดาน น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เธอไม่รู้ว่ายังรักอยู่ไหม หรือแค่กลัวความว่างเปล่าที่จะตามมา เช้าวันต่อมา ฝุ่นแต่งตัวเตรียมออกไปทำงาน มิ้นยืนรอเขาที่หน้าประตู พร้อมกล่องข้าวที่เธอทำไว้ เอาไปกินตอนเที่ยงนะ
ไม่ต้องทำให้หรอก
แค่กล่องข้าวเอง จะพูดยิ่งกับฉันเป็นคนแปลกหน้า
ก็เธอทำเหมือนคนแปลกหน้า ฉันก็เลยไม่รู้จะพูดว่ายังไง
คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดใจ มิ้นยืนเงียบ ไม่ร้อง แต่สายตาเริ่มสั่น ฝุ่นมองหน้าเธออยู่ครู่หนึ่ง ก่อนเดินออกจากบ้านไป เย็นวันนั้น ฝุ่นกลับมาพร้อมถุงอาหาร บนโต๊ะยังมีกับข้าวที่มิ้นทำไว้ แต่ทั้งสองไม่แตะ ต่างคนต่างกินของตัวเอง โดยไม่มีคำพูดใดๆ เสียงช้อนกระทบจานคือเสียงเดียวที่ดังอยู่ในบ้าน จนกระทั่งมิ้นพูดขึ้นเบาๆ ฝุ่น เคยคิดไหมว่าบางทีเราอาจไม่เหมาะกันตั้งแต่แรก
ทำไมอยู่ดีๆถึงพูดแบบนี้
ก็เพราะเราทั้งสองไม่ได้หัวเราะด้วยกันมานานแล้ว เงียบ ฝุ่นวางช้อนลง มองหน้าเธอ
ถ้าจะพูดว่าเลิก ก็พูดมาเถอะ
แล้วถ้าฉันไม่พูดล่ะ
งั้นฉันก็จะรอต่อไป รอวันที่เธอพูด
คำตอบของเขาไม่ใช่คำรัก แต่เป็นการยอมแพ้แบบสงบ มินน้ำตาไหล เธอไม่ได้โกรธ แต่เจ็บจนพูดไม่ออก สองสัปดาห์ผ่านไป บ้านหลังเดิมเงียบกว่าเดิม ไม่มีดอกไม้ในแจกัน ไม่มีเพลงเปิดในห้องครัว ทุกอย่างเหมือนหยุดนิ่ง รอคำใดคำหนึ่งที่จะเปลี่ยนทุกอย่าง มินนั่งมองใบหย่าที่วางอยู่บนโต๊ะ ฝุ่นเดินเข้ามา เห็นเอกสารนั้น เขาไม่ตกใจ แค่ถอนหายใจเบาๆ
เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
วันที่รู้ตัวว่าไม่อยากทะเลาะอีกแล้ว
เธอแน่ใจเหรอ
แน่ใจว่าฉันเหนื่อยแล้ว เงียบอีกครั้ง แต่คราวนี้ความเงียบไม่เจ็บเท่าเดิม ฝุ่นยิ้มจางๆ ก่อนพูดช้าๆ
ขอบคุณนะ ที่เคยรักกัน
ขอบคุณเหมือนกัน ที่ครั้งหนึ่ง เราเคยมี เรา ทั้งคู่เซ็นชื่อ ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีคำด่า มีแต่ความเข้าใจที่มาช้าเกินไป ฝุ่นเดินออกจากบ้าน มิ้นมองตามจนเขาลับตา น้ำตาไหลอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะเสียใจ เป็นน้ำตาที่หล่นเพราะการยอมรับ บางรักไม่ได้หมดอายุหรอก แค่หมดแรงจะรักษา เสียงฝนเริ่มตกลงมาเบาๆ เหมือนเพลงลา เธอยิ้มทั้งน้ำตา แล้วปิดประตูบ้านช้าๆ จบตอนสุดท้ายด้วยความเงียบ แต่ความเงียบนั้นคืออิสรภาพ เวลาผ่านไปเกือบหนึ่งปี ชีวิตของมิ้นเรียบง่ายขึ้น เธอย้ายไปอยู่คอนโดเล็กๆ ใกล้ที่ทำงาน ไม่มีใครรอ ไม่มีใครงอน ไม่มีเสียงถกเถียงเรื่องเล็กน้อย มีแต่เสียงเครื่องชงกาแฟ กับเพลงเบาๆที่เธอเปิดทุกเช้า มิ้นไม่เคยรู้ว่า การอยู่คนเดียวจะเงียบขนาดนี้ แต่ความเงียบก็ไม่ได้ทำร้ายเธออีกต่อไป จนวันหนึ่ง เธอเดินเข้าไปในคาเฟ่เล็กๆแถวอารี ฝุ่นนั่งอยู่ตรงมุมหน้าต่าง เขาเห็นมิ้นพอดี ทั้งคู่สบตากัน ไม่มีความโกรธ ไม่มีคำถาม มีแต่ความนิ่งที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ
นั่งด้วยกันไหม
ได้สิ เธอนั่งตรงข้าม เหมือนวันเก่าที่เคยมากินกาแฟด้วยกัน แต่ครั้งนี้ไม่มีสถานะ ไม่มีคำว่าผัวเมีย มีแต่แค่คนเคยรัก
เธอดูดีขึ้นนะ
ก็ดีขึ้นจริง
ฉันเองก็เหมือนกัน
ๆ งานล่ะ ยังยุ่งเหมือนเดิมไหม
ยังยุ่ง แต่ไม่หนักใจเท่าเมื่อก่อนแล้ว
เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นฝุ่นจำได้ดี มันคือเสียงที่หายไปจากบ้านหลังเก่า เงียบกันไปสักพัก ก่อนที่มิ้นจะพูดต่อ ฉันเคยโทษเธอว่าเป็นคนทำให้รักเราพัง
แล้วตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้รู้แล้วว่า เราทั้งคู่ ต่างปล่อยให้มันพังเอง ฝุ่นพยักหน้า ไม่มีคำแก้ตัว ไม่มีคำขอโทษ เพราะความจริงคือคำขอโทษ มันไม่มีความหมายในวันที่ทั้งสองให้อภัยกันแล้ว
ฉันยังจำวันสุดท้ายที่เราคุยกันได้ดี
วันที่ฉันยื่นใบหย่าใช่ไหม
ใช่ ฉันคิดว่าจะเกลียดเธอ
แล้วเกลียดไหม
ไม่ได้เกลียดเลย แค่รู้สึกเสียดาย
มิ้นเงียบไปครู่ ก่อนพูดช้าๆ เสียดายที่มันจบ หรือเสียดายที่ไม่ได้รักษา
ทั้งสองอย่าง
ทั้งคู่หัวเราะเบาๆอีกครั้ง หัวเราะกับความขมขื่นที่เคยผ่านมา หัวเราะกับอดีตที่ตอนนี้กลายเป็นแค่เรื่องเล่าในใจ มินลุกขึ้นก่อน เธอวางแก้วกาแฟลงบนโต๊ะ ยิ้มบางๆให้ฝุ่น ดีใจนะที่วันนี้เรายังพูดกันได้แบบนี้
ฉันก็เหมือนกัน
ถ้าชาติหน้ามีจริง
อ้อ อยากเริ่มใหม่ใช่ไหม
ไม่รู้หรอกว่าชาติหน้ามีไหม แต่ถ้ามี ขอให้เรารักกันตอนที่โตพอจะรักษามันไว้ได้ ฝุ่นยิ้ม เขาไม่พูดอะไรต่อ เพราะบางความรู้สึก มันไม่ต้องพูด มันก็เข้าใจกันอยู่แล้ว มิ้นเดินออกจากร้าน ลมพัดเบาๆ กลิ่นกาแฟลอยตามหลังเธอไป ฝุ่นยังนั่งอยู่ที่เดิม มองเธอจนลับสายตา เขาพึมพำเบาๆ
ขอบคุณที่กลับมา ให้ฉันรู้ว่า ความรักไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันเสมอไป
มิ้นเดินไปข้างหน้า ไม่หันกลับมา แต่ในใจเธอรู้ว่า เธอได้วางอดีตไว้ตรงนั้นแล้ว
ฝากกดติดตามช่องเล่าไปเรื่อยด้วยนะคะ